แล้ววันนี้แล้วก็มาถ่ายเบื้องหลังกันอีกแล้ว
เดี๋ยวไปรอดูกันว่าเบื้องหลังของเราจะสนุกแค่ไหน
ไปดูกันเลย
ได้เวลาในการถ่ายคลิป ทุกคนก็จะต้องมานั่งรอ วันนี้ถ่ายคลิปอะไรรู้ปะ
ไอติมทุเรียน
ไอติมทุเรียนสมใจปะ
ของโปรดเลย
ไอติมทุเรียน
ไอ้เจ๊กอะไรวะ
ดัชมิลเขาไม่ได้จ่าย เดี๋ยวเขาจ่าย เขาได้ดัชมิล สี่
ไม่ใช่เป๊ปซี่ โค้ก
การเลือกตั้ง อยู่ม.5 ไม่รู้อีกเหรอ
และนี่คือ ต้นเหตุ ของคลิปนี้ คือ ทุเรียน
เบื้องหลังระหว่างรอ ถ่ายคลิป นี่ ตากแอร์ชิวๆ ช่วงนี้อากาศมันร้อน อากาศร้อน
เกิดมา
เสียชาติเกิด
น้องเสียชาติเกิดหมดกินทุเรียนไม่เป็นก็น้องกินไม่เป็นอ่ะแล้วทำไมอ่ะเจ๊
ก็ฝึกดิของอร่อยจะตาย ชีต้าบอก โอเคเดี๋ยวโตขึ้นน้องจะฝึกแล้วกัน
โอเคเดี๋ยวโตขึ้นน้องจะฝึกแล้วกัน ดีมาก น้องอ่ะเสียชาติเกิดหมดไม่กินทุเรียน ก็น้องกินไม่เป็นอ่ะทำไง เลย น้องเสียชาติเกิดหมด
น้องอ่ะเสียชาติเกิดหมด
เสียชาติเกิดหมด น้องเสียเอ้ยน้องเสียชาติเกิดหมด
น้องอ่ะเสียชาติเกิดหมดกินทุเรียนไม่เป็น
อ้าวก็น้องกินไม่เป็นอ่ะแล้วทำไง
น้องก็ฝึกดีของอร่อย
โอเคแต่น้องโตไปแล้วน้องฝึกเอง
ดีมาก คนต่อ
ช็อตต่อไปก็จะไปถ่ายพี่ชิวกับชิต้าเฮ้ย พอแล้ว
อะไรอ่ะ ไอติมอ่านว่า ครีมไอ ละเก ตลกนะนี่คือไอศครีมร้านนี้อร่อย
อร่อยจังตังอยู่ครบพ่อแม่จ้า
ทุเรียน ไอติม พอกินแล้วฟินสุดๆเลย
ชิวๆลองคิดดูดิไอติมทุเรียนกินเข้ากันฟินสุด
เดินมาเดินมาแล้วก็ ให้น้องกิน พวกนี้
เป็นไงน้ำขิง
หอมมาก ฟินอะอยากกินแล้วอ่ะ
แม่ถ้าน้องกระโดดไปแล้วน้องกินได้เลย
ตอนนี้อยากให้ถึงช็อตกินแล้วใช่ไหม
สุดๆอ่ะไม่ไหวแล้ว
เอามาดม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 เอามาดมไม่ใช่ลงก็ไปดม
นี่เสร็จแล้วเตรียมกิน น่ากินมาก
ทุเรียนพูนเลยทุเรียนพูนเลย ไอคิวคิวบอกอย่างนี้แหละที่อยาก ชีต้าบอก นี่เลยภาพในหัวแบบนี้เลยภาพในหัวแบบนี้เลย น่ากินนะเจ๊แล้วคิดว่าเอ้ยน้องกินไปนะ
เป็นไงทุเรียนพูนๆเลย
น่ากินมากอย่างนี้แหละภาพในหัวเลย
เป็นไงทุเรียนพูน
อย่างเงี้ยแหละที่อยากกิน
แบบนี้แหละ
ภาพในหัว
เป็นไงทุเรียนพูน
อย่างเงี้ยแหละที่อยากกิน
ภาพในหัวแบบนี้แหละ
น้องจะกินให้เรียบเลย
เดี๋ยวน้องไม่กินทุเรียนไม่ใช่หรอ
น้องไม่ได้กินทุเรียนน้องจะกินไอติม
อ๋อ ปากพวกเราลุย
ลุย
กินแบบทุกคนเลยหน่อยหน่อยนั่นแหละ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 กินไปตัดไปลงมาต่อได้เลยลงมาต่อได้เลยเพราะเดี๋ยวตัดนี้จะตัดจบแล้วจะถ่ายที่แม่ต่อแล้วกินไปกินไป กินไปไป ไปเลยกินไปเลย กินดิแม่งแค่ถ่ายได้กินไม่ได้กินนะไปกินไป นั่นแหละ กินไปเลยนั่นแหละตุ๊บตับตุ๊บตับคนหนักคนหนัก ไปนั่นแหละไอ้จะหมดแล้วหรอโอเค นี่อ้วนทำไมไหนมั้ง ไปไปกินไป ชีต้ากินดิเฮ้ยชีต้าทำอะไรอ่ะชีต้าอย่าเล่นดิ ชีต้ากินดิชีต้าไม่กินนะ
เอาไปเลยไปเลย
เป็นไงเทล
ฟินมากครับทุกคนเหมือนได้เกิดใหม่ เวอร์ ไม่คือ
ดูดูดูหมด เฮ้ยอะไรนะ ดูดูดู ทุเรียนไอติม Enjoy ครับผม
อันนี้ไม่ใช่หนังเหรอ
ไม่ใช่หมายถึงแบบ หมายถึง Netflix อะ
เบื้องหลัง
ไม่ใช่อยากดูเรื่องนี้อ่ะ
ตากล้อง
ทุกคนครับคลิปเบื้องหลังวันนี้ก็จบแล้วนะครับวันนี้ฟินมากอย่าลืมกดไลค์แล้วก็กดแชร์แล้วนะครับบ๊ายบาย